ปิดเทอมแล้ว ทำสีผมกันดีกว่า ตอนแรกว่าจะทำทั้งหัวเลย แต่ว่าถ้าเปิดเทอมล่ะคงจะยุ่งมากนะ ก็เลยทำครึ่งเดียว พอแยกผมเป็นช่อๆนะ ช่อนี้จะเอาสีอะไร อีกช่อนึงสีอะไรก็แยกเอาไว้เลย แล้วก็กัดสีผมให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะ จะได้ใส่สีผมได้ง่ายขึ้น แล้วก็ห่อฟอยล์ไปเลย ไก่ย่าง เสร็จแล้ว แล้วเราก็รอเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
รอรอมัน เป็นผมสีฟ้า
เราใช้ไฮโดรเจนอ่อนๆนะ เพราะเป็นผมเด็ก
ไม่ทำเป็นสีได้
ก็ค่อยๆให้มันกัดสีผมไปเรื่อยๆ
ต้องกัดสีผมก่อน
น้าราตรีบอกอย่างนั้น เราทำกันมานานแล้วนะที่ร้านนี้ที่เรวดีนะ
นาทีรอลูกรอ
นี่ทำตั้งแต่แม่ยายยันหลานเลย นี่สีน้ำตาลอ่อนแล้ว กัดสีผมนะ ใช้ไฮโดรเจนนะ แบบอ่อนๆ ผสมกับทรีทเมนต์เข้มๆหน่อย นี่ โอ้โห ได้นอนเออสนุกเลย ทุกกระบวนการนี่ลูกๆชอบทุกกระบวนการเลย แล้วก็ล้างผม โอ้โห สวยเลย ลูกบอกชอบสีนี้แหละ ไม่อยากทำสีอื่นแล้ว ไม่ได้ค่ะ น้าราตรีซื้อสีมาแล้วนะ ต้องทำนะ นี่เราใช้สีนี่ สีชมพูและม่วง การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า แล้วเราก็ทาสีกันเลย ช่อไหนสีอะไร แล้วตรงกลางสีชมพูนะ ก็ไล่ไล่ไปเป็นสีม่วงข้างหน้า นี่ก็ทำเป็นช่อๆ สีมันเข้มนะ แต่พอออกมาก็สวยดี
ไม่เป็นไร
ตอนแรกพี่วันก็จะไม่ทำนะ พี่วันอยากได้สีฟ้า ไม่ได้อยากได้สีม่วงชมพู โอ้โห ทำหน่อยลูกนิดนึงนะ สีฟ้าชมพูไม่ สีฟ้ามันไม่มี ก็เลยเอาสีนี้แทนนะลูก ทำเสร็จแล้วก็ล้าง เลอะหน้าเลอะตาไปหมดเลย
หนาวไหมลูก
เด็กซนนะทั้งคู่เลย เลอะละที่ร้านไปหมดเลย สะบัดหัวกัน โอ้โห อยู่นิ่งๆค่ะ ร้านนะราตรีเลอะเทอะหมดแล้ว นี่แล้วก็ล้างเสร็จก็มาเป่าผมกัน สีชมพูออกเยอะนะ แต่ว่าสีม่วงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ พี่วันนี่ไม่ค่อยเห็นเลย เพราะว่าเอาแต่สีม่วงนะ ไม่เอาสีชมพู มันก็ออกจากทองทองอ่อนๆน่ะ มันก็สวยดี นี่ จากเริ่มต้น กัดสีทองและเป็นสีชมพูม่วง สวยเลย อ่า สตาร์บัค แถมกระเป๋านะ ซื้อครบ สี่ร้อยห้าสิบ บาท แถมกระเป๋า แต่ว่าคงจะหมดไปแล้วล่ะตอนนี้ แล้วเราก็ไปที่เลย เราจะขึ้นภูกระดึงกันพรุ่งนี้ เรามาพักที่นี่ก่อน โอ้โห อลังการมาก มากันห้าคนนะ เขาก็
เริ่ม
เสริมเตียงเสริมให้ นอนสบายเลย
มีน้ำอุ่นแต่เราคงไม่ได้อาบ
ทุกอย่างโอเคหมดเลย โรงแรมนี้มีแค่หนึ่งหลัง โอ้โหเราเพิ่งรู้ตอน
ไม่หนาวหรอ
ตอนเช้านะ ทำไมไม่มีคนเลย ทำไมเห็นอยู่หลังเดียว <laughs> มีแค่หลังเดียวจริงๆ แล้วเราก็ไปภูกระดึงกัน ยังค้างคาใจอยู่ลูกๆยังไปไม่ถึงผาลมสัก งวดนี้เราก็ไปกัน ลูกๆบอกไปอีกแล้วเหรอแม่ น่าไปนะ ช่วงนี้แม่ยังแบกหนูไหวอยู่ แม่ก็เลยพาหนูไป ใครไม่ไหวก็มาขี่หลังได้ มาค่ะ Pre Birthday กัน
ร้อง happy จะแม่จะร้องเพลงอื่น อ่าแม่จะร้องเพลงให้ฟัง นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณ
ไม่เขียน
มณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมา
ทำไม
เดี๋ยวที่ร้องอยู่ พุทโธธัมโมสังโฆ ยาธาพุทโมนา พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา อาคีทานังวรังกันทังสิวลิสจามหาเทรัง
แม่ไม่ได้ไม่ได้นะ
อะไร
จะดูทำไม
อ่ากดเป่าเทียนก่อน จุดเอาเทียนมาดับ เทียนมาดับ
ทำไมหยุดไม่ได้
กดกดกด อ่ากดปิดอ่ากดปิดเอาคนนี้กดปิดหน่อย ปิดหน่อย ปิดเทียนหน่อย ปิดไฟหน่อย เย่เย่เป่ายังอ่ะ
ยังเปิด
เป่าปู้โอเค กินไหมกินขนมก่อน
แม่ไม่ แม่แม่เอามากามา
ที่ผาลมส
แม่ไม่จะมาเขียนทำไม
ัก จ้าโอ้ยลองเปิดให้เหรอ อ่ะร้องเร็วร้องเร็ว อะไรอ่ะฮะ
ใครเปิด
เฮ้ย
ยังไม่วันเกิดเลย
เอาก็ไม่อยู่บนนี้อ่ะสิบสี่อ่ะ
ไม่
เออ เออ
ไม่ใช่
ฮะหล่นเดี๋ยวหล่น
ไม่ใช่วันเกิด
ฮะไงก็อยู่ในช่วงนี้แหละ
ไม่ใช่
เย้ happy birthday
ไม่ใช่วันเกิดอ่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วขอบคุณค่ะ
ไม่ ไม่ใช่
ลูกๆบอกขอเซอร์ไพรส์นะแม่ ตอนเย็นแม่ก็ไปซื้อเค้กกับพ่อแล้วมาเซอร์ไพรส์หนู โอ้โห มันจะเซอร์ไพรส์ตรงไหนกันลูก แม่เลยจัดเลย Dream World
แม่วันนี้
เต้น
เต้นแล้ว
ไม่เป็น
แล้วแล้ว
To you Happy birthday
To you
Happy birthday ลุกขึ้นลุกขึ้น
ไม่ทำอะไรถึงวันจริงๆนะเนี่ยวันนี้
มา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 
To
Day to you อ่ะแน่จริงก็เป่าให้ถึง
อธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
อ
อธิษฐาน
ขอให้ อย่าค่อยเป่า
เดี๋ยวพี่
อ้าวไปหาก่อนเอา
อธิษฐานก่อน
อ้าว
ขอให้พี่วัน
เป็นจิกเหรอ
เป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งๆอ่าเดี๋ยวเราพร้อมกันอ่ะ
กระโดดกระโดดเป่ากระโดดเป่ากระโดดเป่า
หนึ่ง ใจเย็น
เดี๋ยวช่วย
ๆเดี๋ยวหล่นไม่ต้องกินเลย
เย้
เย้ได้กินแล้ว
หนูจะไม่ดื้อไม่สนนะคะ happy ค่ะ